สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ แอดไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ มีให้ลุ้นกัน สาม คู่ บิ๊กแมตช์เตะเวลาตีสอง ทีมชาติอิตาลีหนึ่งในเจ้าภาพร่วม จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ เป็นเกมนัดที่สองในกลุ่ม เอ หลังจากนัดแรกอิตาลีถล่มตุรกีมา สามประตูต่อศูนย์ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ทำได้แค่เสมอเวลส์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยทัพอัซซูรี่เคยเป็นแชมป์ยูโรมาแล้วหนึ่งสมัยในปี หนึ่งเก้าหกแปด หลังจากนั้นเข้าชิงอีกสองครั้ง ทำได้แค่รองแชมป์ในปี สองพัน และ สองพันสิบสอง ทีมชุดนี้ของโรเบโต มันชินีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าชัยชนะ เก้า นัดติดต่อกันแบบคลีนชีท ค่ำคืนนี้คาดว่าแนวรุกจะยึดชุดเดิม นำโดยเบราดี้ อินซิเย่ และอิมโมบิเล่ ส่วนผู้มาเยือนทีมแดนนาฬิกาของกุนซือวลาดิเมียร์ เพชโควิช ยังฝากความหวังในแดนกลางไว้กับกรานิตชาก้ากัปตันทีม และแนวรุกอย่างเชอร์ดานชากิลี่ ดูจากชื่อชั้นตัวผู้เล่นขุมกำลังอิตาลีค่อนข้างจะเหนือกว่าเยอะ บวกกับการเล่นในบ้าน ผมมั่นใจว่าคืนนี้อิตาลีไม่พลาดสามแต้มอย่างแน่นอน ส่วนอีกคู่ในกลุ่ม เอ เตะเวลา ห้าทุ่ม เวลที่มีแกเรตเบล น่าจะเก็บแต้มในการเจอกับตุรกีได้ค่อนข้างแน่ ขณะที่คู่ สองทุ่มในกลุ่ม บี ทีมชาติรัสเซียหนึ่งในเจ้าภาพร่วมจะแก้ตัวเอาชนะฟินแลนด์ไปได้ สรุป สาม คู่ทีเด็ดคืนนี้ อิตาลี เวล รัสเซีย ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.